Here, it rests in the unfinished spaces, the pauses between steps, the curve of quiet facades, the subtle balance.
ไม่หนามมากเลยเหรอ
And calm. The Milanese do not chase attention. They refine what remains.
อ่ะเราไม่ต้องบรรยายสิ
นะถักเสื้อค่ะ
You see it in the
อันนี้ถัก
collar,
ใช้ knit เบอร์ 7 ถัก
and the way
ใช้เอเดนไหม cotton ฝ้าย cotton เบอร์ 4 ply ผสมเอสีเลือดนี่ค่ะทำเป็น knit purl เนี่ยขึ้นลงสองแล้วก็เกลียวตีเกลียวนิดหน่อย เนี่ยทำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นี่ค่ะเป็นขอบน่ารักน่ารักค่ะนี่ค่ะข้างบนทำเป็นลายสลับกันเม็ดมะยม เป็นลายเม็ดมะยมเห็นไหมคะ จะได้เป็นสองเฉดนี่ค่ะจะทำเป็นแขนยาวนะคะ คอกลมน่ารักน่ารักคอปีนนิดๆรอชมนะคะ สวยบ่